สวัสดีค่ะ เจอกับเซลล์ต้นหอมอีกแล้วนะคะ ด้านหลังของต้นหอมวันนี้มี Yaris Cross นะคะ 2 คันเลย 2 คันนี้เป็นรุ่นพรีเมียมนะคะ ต่างกันก็คือสีขาวกับดำนะ เดี๋ยววันนี้เซลล์ต้นหอมพามาดูว่ามันต่างกันยังไงนะสำหรับตัวพรีเมียมและ premium luxury รุ่นนี้บอกเลยว่าขายดีไม่แพ้กันเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย กลับมาที่มุมกล้องประจำของเรานะคะ เทียบให้ดูเห็น2สีนี้เลยนะคะสำหรับ Yaris Cross นะคะ สีดำและขาวมุกนะ ตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมทั้งคู่นะคะอ่ะสีดำเดี๋ยวต้นหอมพาดูรอบคันก่อนนะคะ ในส่วนของสีดำก็จะดุดุประมาณนี้เลยนะล้อแม็กขอบ 18 เหมือนกันเลยเนาะเนื่องจากว่าเป็นรุ่นพรีเมียมเหมือนกันนะคะ จะสังเกตได้ว่าหลังคาจะไม่ได้เป็นหลังคากระจกนะ อ่ะในส่วนของกล้องรอบคันตัวพรีเมียมจะยังไม่มีนะคะ นี่ภายนอกรอบคันก่อน ราวหลังคามีให้เรียบร้อยนะคะ นี่เลยนะคะ ในส่วนของตัวฝาท้ายเนาะ ก็นะคะเป็นแบบ manual เนาะยังไม่ได้เป็นไฟฟ้านะคะ สัญลักษณ์ EHEV นะคะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ 2 ตำแหน่งเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันที่สีขาวนะคะ นี่เลย ด้านหลังของสีขาวโอ้ตัดกับไฟดีมากๆเลยนะคะ บอกเลยว่าเป็น 2 สีที่ลูกค้าบางทีก็เลือกเหมือนกันเนาะอ่ะสปอยเลอร์เสาอากาศครีบฉลามติดตั้งมาจากโรงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวต้นหอมพามาดูด้านหน้าดีกว่า เริ่มกันที่ด้านหน้าเหมือนเดิมดีกว่านะคะสำหรับรีวิวนี้เนาะ ไฟหน้านะคะเป็น daytime running light แบบนี้เลยนะ คันนี้สตาร์ทอยู่นะคะ แทบไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย เพราะว่าตอนนี้กำลังใช้แบตเตอรี่อยู่เนาะอ่ะในส่วนของตัวด้านหน้าใต้โลโก้จะไม่มีกล้องหน้าเนาะตัวเขี้ยวกระจังหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นสี Piano Black หรือสี Gloss Black นั่นเองนะคะ ถัดมานะคะนี่ ไฟนะ daytime running light นะ ตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะอ่ะถัดมาเนาะเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ตัวนี้เป็นช่วยจอดนะคะ ไฟตัดหมอกติดตั้งมาจากโรงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ชายล่างสเกิร์ตล่าง คือเอาง่ายๆก็จะเหมือนกับตัว Premium Lux เลยนะคะ อ่ะตัวนี้นะล้อแม็กเป็นขอบ 18 two-tone ลายนี้เลยนะ พร้อมกับสัญลักษณ์ HEV นะคะ เห็นไหมอ่ะในส่วนของตัวเสา A นะคะ ตัวนี้มีคาดดำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะ คันนี้นะติดตั้งฟิล์มนะคะ 40-60 เนาะ อ่ะ กันสาดนะคะ ตัวนี้เป็นของแท้ TMT เลยนะคะ ก็คือติดตั้งจากโรงงานเป็นติดตั้งที่ศูนย์เป็นที่เรียบร้อยนะคะ รับประกันอย่างดีนะคะ ตัวนี้เนาะในส่วนของตัวคิ้วโครเมียมนะคะ ก็คือในรุ่นพรีเมียมขึ้นไปจะเป็นคิ้วโครเมียมแล้วเนาะอ่ะถัดมาตัวฟิล์มเบ้ารองมือจับติดเป็นฟิล์มใสนะเห็นไหมอ่ะ บางคนไม่ได้ชอบแบบที่เป็นเทอะทะเนาะแต่อยากกันรอยนะคะต้นหอมแนะนำว่าตัวแผ่นฟิล์มเบ้ารองมือจับเป็นอะไรที่ได้ใช้งานแน่ๆนะเดี๋ยวมาดูฝั่งคนนั่ง ฝั่งนี้ล็อกดูไม่ได้นะคะเพิ่งขับขึ้นมาเมื่อกี้เนาะถังน้ำมันตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดบรรจุได้36 ลิตรนะคะถ้า Corolla Cross จะได้38 ลิตรนะคะตัวนี้ประหยัดน้ำมัน26 กิโลเมตรต่อลิตรกันเลยทีเดียวนะคะน้ำมันเติมได้ E20 9195 เนาะสามารถเติมได้เลยนะคะเดี๋ยวมาดูฟังก์ชันภายในตัวภายนอกทุกอย่างน่าจะเหมือนกันแล้วเนาะเดี๋ยวต้นหอมพาดูภายในดีกว่า ก่อนเข้าไปตัวพรีเมียมก็ได้ในส่วนของตัว blind spot เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่เลยเนาะออปชั่นบอกเลยว่าแทบจะ 100% เลยเหมือนกันกับตัว Premium Luxury ตัว Premium Luxury เพียงแค่เขาไม่ได้ในส่วนของตัว ตัวพรีเมียมไม่ได้ในส่วนของตัว กล้องรอบคันเนาะหลังคากระจก panoramic roof ตรงนี้บุนุ่มให้เรียบร้อยแล้วนะคะเห็นไหมมีการบุนุ่มบุอะไรเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะ นี่ เป็นหนังนะทุกคนสัญลักษณ์ Piano Black นะคะ นี่ ปุ่มต่างๆเหมือนกันหมดเลยเนาะ พับกระจกนะคะนี่กระจกก็จะพับเนาะ เปิดกระจกแล้วก็ตั้งไว้ที่ออโต้ก็คือจะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะปรับกระจกไปทางขวาก็สามารถปรับอย่างนี้ได้เลยซ้ายก็ปรับได้เลยนะ เบาะนะคะสิ่งที่แตกต่างจากตัวท็อปเนาะตัวเบาะนะตัวนี้จะได้เป็นภายในดำนะคะไม่ได้เป็น two-tone เนาะ ถ้าตัวพรีเมียม luxury เขาจะเป็นภายใน two-tone นะคะตัวนี้จะเป็นภายในสี ดำปกติเลยนะคะ นี่เลยส่วนหน้าจอทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยเนาะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะฝั่งคนขับเนาะฝั่งคนขับปรับไฟฟ้านะคะนี่เลื่อนเข้าเลื่อนออกนะอันนี้ยกเบาะขึ้นลงอันนี้ตรงแผ่นรองขานะคะ แล้วก็เอนจะเป็นตรงนี้นะคะนี่เลย มาดูในส่วนของฟังก์ชันด้านในกันนะคะตัวนี้ได้หน้าจอ LED มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกรุ่นของ Yaris Cross นะจะได้หน้าจอ LED แบบนี้แล้วนะคะในส่วนของพวงมาลัยก็จะเป็น Multi Function แบบนี้เลยด้านขวาจะเป็นในเรื่องของ Cruise Control เวลาจะเซต Cruise Control เนาะให้กดปุ่มขวาตรงนี้ปึ้ง นี่เขาจะขึ้นแบบนี้มาแล้วก็กดเซตตรงนี้ได้เลย นะคะเวลา cancel ก็กด cancel ตรงที่พวงมาลัยได้เลยนะหรือจะแตะเบรกเพื่อเป็นการ cancel ก็ได้นะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัว lane keep เนาะในส่วนของตัวนี้เป็นโหมดวิทยุนะคะโหมดการขับขี่จะอยู่ตรงนี้นะทุกคน drive mode เนาะมาดูกันอีกรอบกดคำว่า drive หนึ่งครั้งสั้นๆเป็น power นะจะเป็น WPR ข้างตัว P ถ้าจะปิดล่ะกดครั้งหนึ่งสั้นๆหายไปแล้วเห็นไหมในส่วนของ Eco กดยาวๆ หนึ่งครั้งนะคะเห็นไหมมันจะขึ้นอยู่ข้าง นี่ จะ cancel ก็กดยาวๆได้เลยฟังก์ชันง่ายๆนะคะแบบนี้เลยเนาะในส่วนของตัวฝั่ง Control ฝั่งนี้มั่งอ่ะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ ถ้าไม่ขึ้นไฟเนี่ย แปลว่าปิดอยู่เนาะเผื่อบางทีเราไปที่ car care เขาล้างนะคะ แล้วก็เผลอ เช็ด แล้วก็มันเป็นปิดก็สามารถเปิดได้เลยนะคะ อันนี้เตือนการชนเตือนออกนอกเลนสามารถปิดได้ในปุ่มนี้ ถ้าปิดจะขึ้นสัญลักษณ์ off แบบนี้เห็นไหมคะ อ๋อขอโทษค่ะสัญลักษณ์ off แบบนี้นะอ่ะ เปิดปกตินะอ่ะในส่วนของตัว traction control ก็คือป้องกันรถลื่นไถลตัวนี้ปิดกรณีไหน ปิดกรณีรถติดหล่มต้องการแรงขับนะคะ ไม่ให้รถมันตัดรอบเครื่องเนาะก็ปิดตอนเอารถออกจากหล่มพอออกเสร็จก็จบได้เลย ในส่วนของ EV โหมดตัวนี้นะคะ ถ้าแบตเตอรี่เพียงพอเนี่ยเขาจะวิ่งได้ด้วยความเร็วไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ก็คือเป็น EV ล้วน แต่ถ้าเราอยากขับปกติก็โหมด normal ทั่วไปได้เลย ตัวนี้ก็เอาไปเล่นกันนะคะ ในส่วนของ Auto High Beam ตัวนี้เป็นไฟสูงอัตโนมัตินะคะ ไว้เวลาไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเปิดใช้ได้เนาะอ่ะถัดมานะคะ ตัวหน้าจอของเราข้ามไม่ได้เลยนะอ่ะสามารถเปลี่ยนได้แบบนี้เลย ดูได้เห็นไหม นี่สามารถดูได้ว่ารถเราเนี่ยใช้สัดส่วนของ EV ไปกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ใช้น้ำมันกี่เปอร์เซ็นต์เนาะอันนี้จะเป็นในเรื่องของเตือนการชนด้านหน้าสามารถตั้งได้นะคะ ในระยะแบบนี้ปุ่มนี้ จึ๊บ นี่ค่ะ เนี่ยสามารถตั้งระยะได้ว่าให้เขาเตือนเร็วเตือนช้าอะไรพวกนี้ค่ะ สามารถตั้งได้เนาะ ตัว ตั้งค่านะคะ อันนี้สามารถตั้งเป็นภาษาไทยได้เลย การออกแบบหน้าจอก็คือเป็นตัวเรือนไมล์เราสามารถเลือกได้ 4 แบบแบบนี้เลยนะคะ นี่ ในส่วนของการตั้งค่ารถยนต์ต่างๆ ก็สามารถตั้งค่าตรงนี้ได้ BSM Blind Spot อะไรพวกนี้ค่ะ ตัวล็อกประตูให้ล็อกตอนเปลี่ยนเกียร์เลยไหมอะไรพวกนี้ค่ะ มีหมดเลย เราสามารถตั้งได้หมดนะคะ ที่ปัดน้ำฝนเนาะไฟต้อนรับตัว ไฟส่องสว่างในห้องโดยสารเวลาเรา ปลดล็อกอะไรพวกนี้ค่ะ เขาก็จะตั้งได้นะคะประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวจอนะคะ ตัวจอ 10.1 นิ้วอันนี้นะ สามารถเชื่อม Apple CarPlay Android Auto ได้เลยเห็นไหม แล้วก็ตัวนี้สามารถเชื่อม Apple CarPlay ไร้สายได้เลยนะคะ เพียงแค่เราเชื่อมบลูทูธกับโทรศัพท์นะคะ แล้วก็เปิด Siri ในโทรศัพท์ด้วย บางท่านบอกว่าเชื่อมไม่ได้ให้ดูที่ Siri ด้วยนะคะ บางทีปิด Siri ใน iPhone ไว้ก็ไม่สามารถเชื่อมได้เหมือนกันในส่วนของข้อมูลพาหนะตัวนี้นะคะ สามารถดูได้เนาะ ตัวนี้เขาจะไม่มีแจ้งเตือนลมยางนะคะ ตัวแจ้งเตือนลมยางจะเป็นตัว Premium Luxury ขึ้นไป อันนี้จะเป็นตัว ไฟ Ambient Light นะคะ สามารถตั้งได้ตรงนี้ ในส่วนของแอร์นะลงมาที่ระบบแอร์นะคะ ตัวแอร์นะคะ เวลาปิดก็กด off ตรงนี้ได้เลย เวลาเปิดก็ตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่วน PM 2.5 ตัวพรีเมียมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฝั่งขวาเป็น อุณหภูมินะคะ ฝั่งซ้ายเป็นแรงลมนะคะ ระวังปุ่ม AC ให้ดีบางที ทำไมแอร์ไม่เย็นเลย AC ก็คือตัวคอมเพรสเซอร์แอร์เนาะการทำงานของตัวคอมเพรสเซอร์แอร์ถ้าเราเปิดไว้คอมเพรสเซอร์แอร์ถึงทำงานนะคะสำหรับเทคนิคการขับรถหน้าฝนนะคะเซลล์ต้นหอมฝากไว้เนาะสำหรับใครที่บอกว่า ขับรถแล้วแอร์มันอับจังเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ก่อนถึงบ้านนะประมาณ 10 นาที 5-10 นาทีเนี่ยให้เรากดปิดปุ่ม AC นะคะ แล้วก็กดเปิดแรงลมให้แรงที่สุดแบบนี้ อ่ะอันนี้สาธิตนะ เปิดแล้วก็เอามืออังดูจนตัวแอร์ค่ะ เขาไม่มีความเย็นออกมาแล้ว ก็คือเอาง่ายๆไล่ความเย็นไล่ความชื้นออกจากแอร์นะคะ ตัวนี้จะสามารถลดกลิ่นอับในแอร์ได้นะทุกคนอ่ะในส่วนของตัว USB นะคะ ตัวนี้สามารถฝั่งขวานะคะ จะสามารถทำเป็น Apple CarPlay Android Auto ได้ สามารถเชื่อมข้อมูลขึ้นจอได้นะคะ แต่ฝั่งซ้ายจะเป็นชาร์จอย่างเดียวเนาะอ่ะ ในส่วนของเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold นะคะ เวลาจะจอดแนบเนาะ ก่อนดับเครื่องยนต์เหยียบเบรกแล้วก็กด P ลงแค่นั้นเองพอกดลงแล้วเราสามารถดับเครื่องได้ปกติเลย แล้วก็ สามารถนะคะปลดล็อกเกียร์มาเป็นที่เกียร์ N เวลาจอดเนาะแล้วก็นี่เลยสลักเกียร์จะอยู่ตรงนี้นะคะ ดึงออกจาก รีโมทนะคะ ก็ดึงสลักเกียร์ได้เลย จอดก็เข็นได้เหมือนรถทั่วไปเลยนะคะ กลับมาก็ถ้าจะงัด ดึงเบรกมือขึ้นก็ขึ้นเบาๆ แค่นั้นเอง เห็นไหม ไฟก็จะขึ้นเวลาปลดล็อกก็ หรือดูที่หน้าจอตรงนี้นะคะปึ้งจะมีสัญลักษณ์ตัว P อันนี้คือสัญลักษณ์ของเบรกมือนะคะอ่ะ ในส่วนของตัวกล้องนะ ตัวนี้ด้านหน้าก็คือมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวพรีเมียม Premium Lux จะเป็นกล้องหน้าหลังนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวพาดูภายในด้านหลังอีกนิดนึงแล้วกัน ดูความโล่งความโปร่งของตัวเบาะเขา จริงๆตัวพรีเมียมก็เป็นตัวหนึ่งที่ขายดีมากๆนะคะ เพียงพอมากๆเลย ตัวเบาะใหญ่นะคะ นั่งสบายแน่นอนเลยสำหรับตัวนี้นะ เดี๋ยวไปสรุปด้านนอกกันเลยดีกว่า เดี๋ยวลูกค้าต้นหอมจะมารับรถแล้วทุกคน สุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากไว้นิดนึงนะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับเซลล์ต้นหอมนะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากออกรถใหม่ก็อย่าลืมนะคะ คลิกลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยนะ หรือใครที่สนใจอยากจะทดลองขับนะคะ ติดต่อเซลล์ต้นหอมได้ที่สาขาเพชรเกษม 88 นะคะ หรือใกล้ๆเดอะมอลล์บางแคนั่นเองสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะ